สวัสดีครับ มาแล้วครับเสื้อยืดนะครับ ตัวนี้เป็นเกรด A เลยนะครับ เป็นสินค้าที่เราคัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีสกรีนทุกตัว สินค้าไม่มีตำหนินะครับ เราไปดูรีวิวกันเลยนะครับ โอ้ตัวแรกก็สีดำฮะสกรีน มีสกรีนด้านหลัง สวยเลยนะครับโอ้โห มีสกรีนทุกตัวนะครับ เราคัดมามีสกรีนทุกตัวก็คละสีกันนะครับ คละไซส์คละแบบนะครับ มีหน้าหลังทุกตัวนะครับ มีหน้าหลัง โอ้สีแดงแรงฤทธิ์ เป็นพวกป้ายกิลเด้นนะครับผม เป็นงานของอเมริกานะครับ เป็นงานของอเมริกา สวยคละแบบคละไซส์กันนะครับ โอ้โห เนี่ยด้อมส้มเข้ามานะครับ ส้มก็สวยนะครับ สีเทา โอ้โหสวยทุกตัว นะ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ สินค้าเราคัดมาเรียบร้อยนะครับเราเนื้อผ้าเขาดีมากเลยนะครับ เนื้อผ้าเป็นงานของอเมริกาผ้า สุดยอดนะครับโอ้โห มีสีฟ้า โอ้โหสีฟ้าก็สวยครับมีหน้าหลังด้วยนะครับ สวยเลยนะครับ มีสีเขียวมิ้นท์โอ้ คลาสีคลาแบบกันเลยนะครับ สวยทุกตัวนะครับ สินค้าไม่มีตำหนินะครับ ทางร้านได้คัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้นี่อะไรเนี่ยโอ้มีกระเป๋าเล็กๆน้อยๆสวยโอ้ดูข้างหลังยิ่งสวย เนี่ยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ คุณลูกค้าเอาไปขายขายเอาเร็วแล้วขายตัวละแปดสิบบาทแปดสิบเก้าบาทนะครับ ขายเอาเร็วนะครับโอ้โหสวยนะฮะมีสกรีนทุกตัวนะครับ มีสกรีนทุกตัว อ๋อ สวยมากผ้าดีนะครับ สินค้าไม่มีตำหนินะครับ ทางร้านคัดมาเรียบร้อยนะครับ สวยมาก ผ้าก็ดีมาก โอ้โหนี่อะไร สวยมีหน้าหลังด้วย เสื้อยืดเป็นสินค้าที่ขายดีนะครับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ก็ขายดีนะครับ ทางร้านได้คัดมาเรียบร้อยนะครับ สินค้ามีพร้อมส่งนะครับ สนใจยังไงก็ทักมาได้เลยนะครับ สวยทุกตัวนะ เสื้อยืดเป็นสินค้าที่ขายง่ายนะครับ หญิงก็ได้ชายก็ก็ใส่ได้นะครับ โอ้โหตัวนี้อะไรเนี่ยสวยจัง ฮะ สีแดงแรงฤทธิ์ สินค้าไม่มีตำหนินะครับโอ้โหนี่ก็สีเทา มาเป็นสีแบบ basic basic กันนะครับ ขายกันง่ายๆนะครับ เอาไปแขวนขายได้เลยครับ สินค้าเราทำความสะอาดมารีดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นแบบ โอ้นี่ก็ด้อมส้มมาอีกแล้วนะครับ ตัวนี้มีหลังด้วยนะครับ สีแดงแรงฤทธิ์ โอ้นี่สีดำสีดำก็มีด้านหลังนะครับ สกรีนหลังสวยเลย มีข้างหน้าด้วยนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ปนๆกันไปนะครับหญิงก็ได้ชายก็ได้ครับใส่ได้หมดเลยนะครับเป็นสินค้าที่ขายง่ายๆนะครับ แต่มีสกรีนทุกตัวนะครับ มีสกรีน หน้าหลังมีหน้าเดียวก็มีนะครับปนๆกันไปครับแต่ว่ามีสกรีนทุกตัว สินค้าไม่มีตำหนินะครับทางร้านได้คัดมาเรียบร้อยนะครับ คัดมาเรียบร้อยนะครับ โอ้สีส้มมาแล้วครับสีส้มด้อมส้ม สายด้อมส้มสายด้อมส้มว่ายังไง สีแดงโอ้โหนี่ก็สวยมีหลังด้วย สวยนะครับสินค้าไม่มีตำหนินะครับทางร้านได้คัดมาเรียบร้อยนะครับ นี่นะสวย ตัวนี้มีหน้าหลัง โอ้มีมัดย้อมด้วย มัดย้อมก็มาครับมัดย้อมก็มาสวยเลยครับ โอ้ นี่ก็ตัวใหญ่ลายการ์ตูน เขียว สวยทุกตัวนะครับสินค้าไม่มีตำหนินะครับ ขายได้ทุกตลาดนะครับขายได้ทุกตลาดนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ปนๆกันไปนะครับ โอ้เนี่ยสวยก็มีหน้าหลังด้วยนะครับ สีเทาโอ้ผ้าเนื้อดีมากเลยผ้านิ่มมากเลย สวยทุกตัว มีหน้าหลังอีก ผ้าดีมากผ้านิ่มสุดๆครับ สีเทา สี basic basic ขายง่ายๆนะครับอ่าสวยมีหน้าหลังด้วย นี่ มีสกรีนทุกตัวนะครับเราคัดแต่สกรีนเข้ามานะครับ สกรีนมาที่ขายง่ายๆนะครับ ผ้าดี สวย สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับสินค้ามีพร้อมส่งนะครับ หนึ่งร้อยตัวนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ เฉลี่ยตกตัวแค่สามสิบเก้าบาทเท่านั้นครับเอาไปขายตัวละแปดเก้าตัวละร้อยก็ได้สบายครับ นี่อะไรเนี่ยนี่ก็ลายสวย ตัวมีสกรีนหน้าหลัง โอ้สีส้มมาแล้วครับสีส้ม ด้อมส้มว่าไงด้อมส้ม สวยจัดสวยจัด ผ้าโคตรดีเลยผ้าโคตรดีจริง นี่สกรีน นี่ก็สวย ผมให้ดูตัวอย่างประมาณห้าสิบตัวนะครับประมาณห้าสิบตัวสิตัวอย่างก็จะประมาณนี้นะครับสินค้าตัวอย่าง ตรงนี้ก็มี หลัง หลังก็สวย สีแดง แดงลายก็สวย เนี่ยสินค้าก็ ประมาณนี้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับหนึ่งร้อยตัวนะครับหนึ่งร้อยตัว สามพันเก้าร้อย บาทนะครับตกเฉลี่ยตัวละสามสิบเก้าบาทนะครับ สินค้ามีพร้อมส่งนะครับสนใจยังไงก็ทักมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ